แรงงานเถื่อนทะลักเข้ากาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลางค่ะส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิดำเนินการตามกฎหมายค่ะ นายอธิสันอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยพลตรีอัษฎาวุฒิปัญญารชุนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 และนายชาคริตตันพิรุธนายอำเภอทองผาภูมิร่วมสนธิกำลังฝ่ายปกครองกองอาสารักษาดินแดนทหารและตำรวจออกปฏิบัติการสกัดกั้นลักลอบเข้าเมืองพบแรงงานสัญชาติเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองถึง113คนแบ่งเป็นชาย73คนหญิง38คนและเด็กติดตามอีก2คนค่ะพร้อมตรวจยึดรถตู้โดยสาร3คันที่ใช้ในการลำเลียงเจ้าหน้าที่ยังสามารถจับกุมผู้นำพาได้2คนค่ะคือนายสุธีอายุ48ปีชาวจังหวัดยโสธรและนายสุรชัยอายุ40ปีชาวจังหวัดอุบลราชธานีหลังได้รับรายงานว่ามีการขนแรงงานผิดกฎหมายจากอำเภอสังขละบุรีเข้าสู่ตัวเมืองกาญจนบุรีโดยคิดค่าเดินทางหัวละ 15,000 ถึง 20,000 บาทเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาและแรงงานทั้งหมดพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ